ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม
Eyes of the eagle.
วันนี้ก็ไม่ได้มาแจกพาแนลแต่อย่างใดนะฮะ ก็คือ มาขายรหัสครับผม
Eyes of the eagle.
รหัสก็แค่
Eyes of the eagle.
ผมจะพิมพ์นะครับผมถ้าพูดแล้ว พูดมันจะผิดกฎนะฮะ เดี๋ยวผมพิมพ์มาโน้ตแบบ200นะครับผม ก็คือแค่200คุ้มครับผม200มีอะไรบ้างก็คือ เนี่ย ตามนี้นะ รหัสนี้ทุกคนคือรหัสยังไงอะ ที่เขาฝากดันแรงอะแล้วทีเนี้ย ผมซื้อมา ในราคา ถูกๆนะ ก็ขายต่อ เนี่ย ซื้อ200ครับผมถ้าเติม200ทุกคนน่าจะไม่ได้นะ ราคาแค่200บาทครับผม250นะ แค่นี้ คุ้มนะครับผมแค่250เอง ใคร อยากได้ผมติดต่อผมมานะ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ ก็ไปเปิดเองอันนี้มีละ โอเคนะครับ ส่วนใหญ่เป็นชุดผู้หญิงมากกว่านะฮะ อันนี้ก็ได้อยู่นะครับเนี่ยครับ ก็มีใส่นะก็โหดอยู่ หัว เนี่ย ก็ท่าทาง หมดครับผม ก็สกิน แค่นี้นะ แบนเนอร์นะครับผม อันนี้ไม่ต้องดูครับผมมาดูยานพาหนะดีกว่า เนี่ยผมสกรีนนะ เกือบจะครบนะ แค่200นะครับผม200 บาท มาดูสกินปืนอาวุธกันเนี่ย เอฟโฟ2ก็บอกก็คุ้มแล้วเนี่ย ดี ได้อยู่นะ ก็มี AK อัพเวล2เกือบครบครับผมเนี่ย หน้านี้ถือว่าครบ ก็ต่อมา เนี่ยปะตัวนี้โอเคอยู่นะ เนี่ย ได้อยู่ เนี่ย แล้วก็สกินปืนตัวนี้ก็เนี่ย เฮ้ยตัวนี้ดีทุกคนตัวนี้ดี แค่250 บาทอะ คุ้มละแค่นี้ ลูกซองมีให้เล่นครับผม เนี่ย ไม่มีแค่ซองของนะ เนี่ยทุกคน250 บาทนะครับผมได้เนี่ยคุ้มมากเลย สกินปืนเกือบครบนะครับผมแต่ว่าตัวหลักๆครบเลยแล้วก็ โอ้โห165 ดาวครับผม ขึ้นแกนมา1 4ซีซั่นนะ ก็จะได้อีกก็ 11โอเคครับผมก็แค่นี้ ย้ำนะครับผมสะอาดนะครับผมรหัสนี้ น่าจะหมดแล้วนะ โอเคครับผมบายใครจะซื้อผมแต่ลิงก์ติดต่อมาได้ที่ Discord หรือว่า ID Line ก็ได้นะ